Headshot.
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วครับในรายการ GGSKY Channel กับเกมที่คุณรับชมก็คือ Rust ไทย Server สามนะครับ อี พี ที่ที่อะไรอะที่สี่โอเควันนี้มาบุ้มบ้านกันต่อ โอเคจะแถวบ้านข้างๆบ้านผมโอเค บุ้มกันเลยนะครับกับแขกผู้มีเกียรติของเราก็คือคุณซีนอีกแล้วคุณซีน Channel โอเคเราจะบุ้มบ้านหลังนี้กันนะครับ
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยอย่าตรงนั้นอย่าตรงนั้น
โอเค ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไหมอ่ะที่มันมีของเดี๋ยวดูก่อนเลย
เดี๋ยวว่าหนึ่งครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคตรงนี้เลย หนึ่งสองสามโอเค โอเค โอเค
อืม
เยอะเยอะเยอะ อุ้ย เยอะนะครับ เยอะครับงานนี้ เยอะเยอะนะครับ จัดเต็ม เอาเมนฟิต
อืมสกายเราขอลูกซองมั่งนะ
เออ
ขอใส่ชุดใหม่ด้วย
ซีนเก็บในกล่องดิ เฮ้ยเก็บในกล่องที่พี่ดิ
แล้วนะ
คุ้ม
ใส่ชุดใหม่ก่อน
คุ้มนะครับงานนี้ คุ้ม เฮ้ยซีนเปิดก่อนดิ เปิดก่อนเปิดก่อนไปเก็บกล่องนู้นไป
มาเก็บอังกฤษ
คุ้มนะครับงานนี้ โอเคคุณซิน เอาคุณซิน มีปัญหา แฟร์ผมไม่เอาแล้วเอาของก่อนตอนนี้ ของเยอะมากๆ
เก็บบ้าง เอาอันนี้มาทำไมเนี่ย
เก็บเก็บเร็วเก็บเร็ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึงกันนะครับ
อันนี้นะครับคาซีโฟได้อีกหนึ่งลูก
อีกหนึ่งหรือสองลูกเนี่ย
ไป
โอเค
ออกออกมาเร็วออกมา
ไปไปไป ได้แล้วโอเค เอ่อสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายช่วยกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ